เปลี่ยนสองข้างนี้เลย
ได้พี่ได้
อ่าเปลี่ยนสองข้างแล้วก็ข้างบนแล้วก็ข้างบน แต่ไอตัวแทงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนหรือเปล่า เพราะสีสติ๊กเกอร์มันจะเพี้ยนกันหรือเปล่า
ก็เท่าเดิมครับ
ใกล้เคียงปะ
น่าจะใกล้เคียง
เพราะตรงนี้มันฉีกไงตรงนี้มันฉีก
ครับ กี่ปีแล้วนะสองปีแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้สองปีน่าจะสิ้นแล้วแหละ เดี๋ยวสองปี สองปีอุ้ย ไม่ซีดดูดิ
เอ๊ะเลย สีเดียวกันเลย
โอ้สีเดียวกัน <laughs> ได้อยู่ เรามางานแก้กัน สองปีนะฮะ สียังไม่ซีด มาลุ้นกันว่าสติกเกอร์ จะทิ้งคราบกาวไหมนะ เดี๋ยว อันนี้ลอกสดๆเลยนะ โอ้ลอก ที่ว่าเปลี่ยนลอกเปลี่ยนใหม่เพราะว่าโดน ที่ว่าเกี่ยวสายเนี่ยเนี่ยเห็นปะ โดนเลยตรงเนี้ย ก็เลยต้องลอกติดใหม่นะครับ มาลุ้นกันว่าสองปีจะทิ้งคราบกาวไหมอันนี้ไม่ได้ใช้ไดร์เป่านะถ้าใช้ไดร์เป่าอ่ะไม่ลอกไม่ทิ้งคราบกาว แต่นี่เราลอกสดๆเลยจะทิ้งไหม ปึ๊บ ทิ้งไหมนะลุ้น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  ลุ้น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  แทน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 สองปีนะสองปีสองปี เฮ้ยไม่ทิ้งว่ะ โอเค อันนี้สองปีไม่ทิ้งคราบกาวอ่ะ ได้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 สติกเกอร์ได้ เฮ้ย ได้เว้ย เฮ้ยเห็นป่ะ เนี่ยเห็นป่ะยังมันๆอยู่เลยเนี่ย <laughs> ชื่อ เฮ้ยไม่ทิ้งไม่ทิ้ง เห็นป่ะ สองปีไม่ทิ้งคราบกาว ไม่ทิ้งคราบกาวนะจ๊ะ ไม่ทิ้งคราบกาวครับ โอ้ยังมันๆอยู่เลยเนี่ย นี่ก็ไม่ทิ้ง โอเค สรุปคือ ไม่ทิ้งคราบกาวครับ